ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะภูเก็ตเดินหน้าขับเคลื่อนการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ผ่านการจัดกิจกรรมความร่วมมือ ยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน MOA ค่ะ ที่ห้องประชุมการ์เด้นฮอลล์โรงแรมเดอะพาโกอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต งานในครั้งนี้จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ต ได้จัดกิจกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาจังหวัดภูเก็ต MOA โดยมีนายสมวิทย์สุพรรณภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสาวผันนาพรหมวิเชียรศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ต ผู้แทนปกครองจังหวัดภูเก็ต ภาคส่วนราชการและสมาคมด้านการศึกษาเข้าร่วมค่ะ
จังหวัดภูเก็ตค่ะแม้มีศักยภาพทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวสูงแต่ยังคงประสบปัญหาด้านการศึกษา อาทิการหลุดออกจากระบบของเด็กและเยาวชน การขาดแคลนครูในบางสาขา รวมถึงการจัดการศึกษาที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน
ค่ะ
ดังนั้นค่ะความร่วมมือผ่านบันทึกข้อตกลงหรือว่า MOA ตัวนี้จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของจังหวัด ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของพื้นที่ และนำไปสู่การเป็นศูนย์กลางทางการท่องเที่ยว การศึกษา นวัตกรรมบริการ มาตรฐานนานาชาติ และการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
ค่ะโอกาสเดียวกันนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ตได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับหน่วยงานด้านการศึกษาและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาโดยมีระยะเวลาดำเนินการ 3 ปีเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาใน 8 ด้านนะคะประกอบด้วยด้านที่ 1 ค่ะการสร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านที่ 2 การจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดด้านที่ 3 การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านที่ 4 การจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำตามความต้องการของพื้นที่ด้านที่ 5 ค่ะการพัฒนาทักษะดิจิทัลด้านที่ 6 การพัฒนาโรงเรียนคุณภาพชุมชนด้านที่ 7 นะคะการบริหารจัดการบุคลากรทางการศึกษาและด้านที่ 8 ค่ะการจัดการศึกษาที่ตอบสนองต่อผู้เรียนนั่นเองค่ะ